สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยยังคงอยู่ในประเด็นเรื่องของการเสนอญัตตินะครับ แต่ว่าการเสนอญัตติในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับญัตติเกี่ยวกับกิจการสภา และญัตติเกี่ยวกับร่างข้อบัญญัตินะครับ ซึ่งญัตติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาพุทธศักราช 2547 ข้อ 37 มีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ญัตติมี 2 ประเภทคืออะไรบ้าง 1 ก็คือญัตติเกี่ยวกับกิจการสภาท้องถิ่น และ 2 ญัตติร่างข้อบัญญัตินะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างของทั้ง2ญัตติเป็นอย่างไร ข้อแตกต่างก็คือญัตติร่างเทศบัญญัติ และก็ญัตติเกี่ยวกับข้อบัญญัติที่ประชุมต้อง พิจารณาเป็น 3 วาระ นะครับ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบข้อ 45 แต่ถ้าหากเป็นญัตติเกี่ยวกับกิจการสภาท้องถิ่น ก็จะมีลักษณะเป็นญัตติที่ขอมติที่ประชุมว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ไม่ต้องพิจารณา 3 วาระนะครับ เพราะฉะนั้นมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นญัตติเกี่ยวกับร่างข้อบัญญัติ หรือร่างเทศบัญญัติเนี่ยจะต้องพิจารณา 3 วาระตามระเบียบข้อ 45 แต่ถ้าเป็นญัตติเกี่ยวกับกิจการของสภาเนี่ยเพียงแต่ขอความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ไม่ต้องพิจารณาเป็น 3 วาระ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันนิดหนึ่งนะครับ ในตัวอย่างเกี่ยวกับ กิจการญัตติเกี่ยวกับกิจการสภา เช่นญัตติขอเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณ ญัตติขอจ่ายขาดเงินสะสม ญัตติขอโอนงบประมาณ ญัตติการพิจารณาแผนพัฒนา ของอบต.เป็นต้น ญัตติเกี่ยวกับการพิจารณาดำเนินการนอกเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับกิจการทั่วไปนะครับ ทีนี้ตัวอย่างญัตติเกี่ยวกับร่างข้อบัญญัติ ร่างข้อบัญญัติเนี่ย เช่นญัตติร่างงบประมาณรายจ่าย ตรงนี้ไม่สามารถพิจารณา 3 วาระรวดได้ เป็นไปตามระเบียบข้อ 45 วรรค 3 ญัตติร่างข้อบัญญัติทั่วไปเนี่ยสามารถพิจารณา 3 วาระรวดได้ นะครับ แต่ถ้าเป็น ข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณเนี่ย จะต้องพิจารณา 3 วาระ นะครับ และนี่ก็คือใน สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเสนอญัตตินะครับ ซึ่งก็มีอยู่ 2 ประเภท ก็ได้แก่ญัตติเกี่ยวกับกิจการสภา และญัตติเกี่ยวกับร่างข้อบัญญัตินั่นเองนะครับ